ใครอ่ะ โอ้โหซนจริงๆเลยค่ะเล่นใหม่ได้ไงคะเนี่ยเล่นใหม่ผู้จัดการหนูได้ไงคะเนี่ย มาพูดวกเวกวกเวกอะไรอยู่ในหูนะเนี่ย สุดหล่อตีกลองเสียงปรบมือให้คุณนิวหน่อยจ้า มีคนชมครูหนูเยอะนะคะบอกว่าล้อหล่อหนูไม่เห็นจะหล่อตรงไหน เขายังบอกว่าหนูไม่สวยเลย ค่ะ ค่ะก็วันนี้ต้นข้าวสุปรียานะคะขออ่ะอย่างแรกเสียงปรบมือให้พี่แดนเซอร์ก่อนนะคะแล้วก็เสียงปรบมือให้สอสุพรรณโชว์ค่ะ แล้วก็วันนี้ต้นข้าวสุปรียามีถ่ายรูปนะคะวันนี้ ถ่ายรูปด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ วันนี้ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ปรบมือดังๆอีกสักครั้งกับต้นข้าวสุปรียาครับ
ขอบคุณมากเลย
วันนี้ต้องขอบคุณครับหลายๆท่านครับมาให้กำลังใจน้องนะครับ ก็อย่างที่ผมจะบอกไว้หลายๆครั้งว่าถ้าเกิด ศิลปินนะครับจะอยู่ได้นานแค่ไหนนั้นอยู่ที่กำลังใจจาก พี่น้องทุกท่านที่จะเป็นสิ่งที่ support นะครับแล้วก็ดูแลนะครับก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับถือว่าเป็นกำลังใจกับน้องสาวตัวเล็กๆน่ารักน่ารักคนนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่รีบกลับก็คงจะเป็นหน้าที่ของพวกเราทีมงานสอนสุวรรณโชว์กันต่ออีกสักหนึ่งช่วงกันแล้วกันนะครับแต่สำหรับท่านใดที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับด้วยรถของท่านเองแล้วก็ โดยสวัสดิภาพครับผม เพียง เมตยาย
ไม่ตา
ตาใช้กับผู้ชายยายใช้กับผู้หญิงเออ
จะเป่าน้องนางด้วยหางตาคม ยงนิยมรักใคร แม่จ๋าอย่าเพิ่งรีบกลับหนูเหงา ไอ้ออกมาลงด้วยกันแล้วนะให้หนูหนิงร้อง เพียงอีบังปังน้องเล่นกันลอดไปถึงลำไส้ใจจะแข็งแรงแรงเพียงใด ขอให้หัวใจอ่อนแออ่อนแอ เพียงอีบังปังแม้ว่าฉันยอดก็ต้องรักเราแน่ ใจคนละผู้หญิงไม่แน่แต่ใจแท้แท้ก็พอช่วยทีเป่าทีไรก็ไม่เพลิดเพลินละปากหนูพอละจงเปิดหน้านี้เป่าลายเยียนละจนเสียงไม่ดีถ้าถ้าเรามีอาจจะเสื่อมมนต์คลัง เพียงอีบังปังถึงยอมให้อ่อนแต่ก็ต้อง เสียเงินมั่ง หมดกระเป๋ารักเราลงรังมันจงตาตั้งจนมันกำลังภายใน ไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว เพียงที่มันมาเรายังลังรอไม่ถึงลำไส้ ใจอาจจะแค่เพียงไร ขอให้หัวใจเจ้าแค่อ่อนแอ เพียงที่มันไปแม้ว่าฉันยอดก็ต้องรักเราแน่ ใจจริงถ้าผู้หญิงไม่แล แต่ใจแท้แท้ผมพ่อช่วย เที่ยวไรต้องไปเพลิดเพลินและผ่านของพ่อมันลักจงเปิดท่าดีเป่าลายเทียงลังจนเสียงไม่มีถ้าเรานี้ถ้าจะเสือกมนต์คลัง เดียวที่มันปักถึงต้องให้ก่อนแล้วก็ต้องเสียเงินมัน หมดเลยกระเป๋ารักเราลงรังมันจงตาตั้งจนมันกำลังภายใน เพียงที่มันปัก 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 เพียงเพียงที่มันปัก เอาไป
ต่อแล้วละกันนะจ๊ะ ขอเสียงคนสวยด้านหน้าหน่อยแล้ว น่ารักที่สุดเลย
คนงามที่ตาพ่อจองน้องเจ้า ดังเงาของคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามจนนั้นทำยิ้มให้ ดวงใจมันดังเดินมีกรีเชื่อ ตาคมเจ้าคงมันดังคงมี ตบตามันดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแทนน้องเพื่อน บ้านเมืองของเจ้ามันอยู่ที่ใด หัวอกนวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็คนโดนไล่ ว่าหัวเจ้าหัวใจน้อง คงไม่มี ขอบคุณครับ เวรกรรมก็คงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีสุดทาแม้วาสนาของพี่ ดีคงจะมีเสน่หา วันเพียงของผมสักพวงน้องก่อนที่จอดน้ำความสอดจากกลับมา ดังเงาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า ต่างนางพี่นี้เข้ามา อยู่ด้วย ว่าโอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็ จะโดนใจ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้วาสนาของพี่ วันนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเพียงก็คงจะควงน้องก่อนพี่จอนคนจรจากน้องมาดังเมาคงช่วยจงเยาคุ้มค่า การงานที่มีความมา อยู่ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับที่อยู่เป็นเพื่อนกับเราสอนสุพรรณโชว์ครับผม เฮ้
อ่ะต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะ
เจ๊แจ๊โชว์สเต็ปนิดนึง
เสรี อีกสองวันจะนุ่นให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีฉันได้กล้าโชว์ฉันมีของดีฉันได้กล้าโชว์ ค่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยวขอนแก่นกันบ้างนะจ๊ะ วันก่อนหายเมื่อยหรือยังจ๊ะแม่จ๋า หายเมื่อยหรือยัง ผมมาแล้วแปลงร่างมาแล้ว เดี๋ยวไปใส่เซรั่มมูนก่อนนะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามแมลงฝันว่าจะมีชายใดใครแน่ต้องการจะมีชายใดแล้วใครแน่ต้องการไม่คอยน้องนั้นแน่ต้องการจะขอ สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแลมาเงา เขามารอเป็นเราสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูและได้ จงปราณี